เอาละนะฮะก็ต้องกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมกันเองกับกำลัง Terraria Mod Polarity กันใน part ที่ 3 นะครับ <coughs> ขอชี้แจงเลย <laughs> ไม่ต้องชี้แจงแบ่งเพี้ยแล้วก็คือว่านะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมอัดก่อน ผมอัดหลังโดนช่องบินแล้วไอ้ part 2นี่คือผมอัดก่อนช่องบินอันนี้ part 3หลังช่องบิน ก็จะมาชี้แจงว่า <coughs> นั่นแหละก็ทำช่องใหม่ ซึ่งก็ผมไม่รู้ว่าคนที่ดูช่องเก่ามาเนี่ยเขาจะตามกันมาเจอหรือเปล่าเพราะว่า ด้วยความที่ว่าช่องมัน ด้วยช่องใหม่มันยังแบบ subscribe ตอนเนี้ยมันมีอยู่ตอนนี้ไงแล้วมันแบบ มาเลยแบบมันไม่ค่อยขึ้นในหน้าของ YouTube เท่าไหร่นะฮะแต่ก็ช่างมันฮะเดี๋ยวก็น่าจะ ก็ถือว่าเริ่มต้นใหม่ฮะไม่ใช่เรื่องยาก โอเคช่างเรื่องนั้นไว้ก่อนเอาเป็นว่าผมกลับมาแล้วแหละ <coughs> โอเคแล้วใน part นี้ฮะ เรามีสิ่งดีๆบอสตัวต่อไปฮะ Star Contact เครื่องจักรดาราย เขาบอกว่าวิธีการ summon เนี่ยมันเป็นบอสหลังบอสตาใช่ไหมวิธีการ summon ก็บอกว่าเราสามารถ summon มันได้ด้วย Stellar Remote หรือรอเครื่องจักรปริศนาตกมาจากฟ้าก็ได้ <coughs> โอเค ไอ้ Stellar Remote ทำยังไงจ๊ะเนี่ยเบเบ้ฮะดาว5เหล็ก5ตอนนี้ตัวมีเหล็กอยู่ขอเช็คอะไรแป๊บแต่ดาวไม่มีเว้ย มีคนคอมเมนต์มาว่านะฮะ <coughs> ไอ้ Star Contact เนี่ย คือที่ผมเคยบอกใช่ไหมว่าบอสทุกตัวมันจะมีไอเทม for rate ก็คือไอเทมที่แบบจะได้ตอนที่เราสู้บอสโดยที่ไม่โดนสักนิด แล้วเนี่ยตัว Star Contact เนี่ยมันมีอาวุธอยู่ฮะคือ Star Dance เป็นอาวุธ for rate melee ที่ เขาว่ากันว่าโกงมาก โกงยังไงไม่รู้ <coughs> ยังไงก็ลองคืนก่อนแล้วกัน ผมไม่รู้ว่า เห็นโดมันไอ Contact เนี่ยมันตกมารูปแบบไหนยังไม่รู้เลย ไหนๆก็ไหนละ เนี่ยมันมี NPC Tinkerer ของ Mod Alchemist NPC มันจะขายนี่เลย Hermes Boot จะได้วิ่งกับเขาสักที วิ่งแบบพี่ตูนนะ <laughs> นี่ไง โอเคกูขอดูดิมันจะตกมาในรูปแบบไหนไอ้ Dormant Contract เนี่ย ตกลงมาหาพ่อสิลูก เอ้ยกูว่านี่ไม่ใช่นะซอมแบทเนี่ย เห็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เมื่อตอน part แรกมั้งเนี่ยเห็นตั้งนาน นี่โดนไฟบิวกูเข้าไป ขอหน่อยนะจ๊ะน้องสาว ก็ถ้าไม่เจอไอ้เครื่องจักรอะไรนั้นเดี๋ยวเราก็ใช้ที่ summon แต่ต้องเก็บดาวดาวหมด ดาวหายไปไหนเราไม่เคยเก็บดาวเลย ตอนนี้มีดาวกี่ดวงแล้ว โอเคขาดอีกหนึ่งดวง ครบแล้ว มาเลย พวกเคียนี่อย่ามาจะคิดนะ ให้กูได้ทำของที่เรียกบอสก่อน นี่ตรงนี้ ปลอดภัย ปึ๊บ กลับบ้าน ฮิวหมอ โอเคเรียบร้อยได้ที่แรกบอสแล้วฮะโอเคเรามาดูของกันก่อน มันบอกว่า Summon Star Contact ตอนกลางคืน ตอนนี้ก็น่าใช้ได้แล้วใช่ไหมงั้นก็ไอ้นี่พวกเกียนี่แล้ว มา ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงฮะมาลองกันเลยดีกว่า อ๋อนี่ไง โอ้แปลว่าเรา ต้องเรียกมันมาเพื่อให้มันตกมาก่อนนะแล้วเราก็ค่อยทำลายมันอีกทีมา เริ่มมาเลยดีกว่า อุ้ย อุ้ยอุ้ยมันเร็วมาก วืดวืดอุ้ย พยายามอ่าน pattern อยู่ลากมันข้างล่างได้ไหม วีด ว่ามันเร็วอ่ะมันเร็วมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ย ซอมบี้แม่งตัวเสือกอีกโอ้โห โหโหโห Jesus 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 จี้จี้ พยาบาลเจ้าขาโปรดเมตตากูหน่อย โอ้มันไถที่หมดบ้านเลยเว้ย โอ้แล้วกูจะ forage มันยังไงวะเนี่ยยากชิบหายอู้ อู้ อ๋อเจอวิธีการเอาเพมันได้แล้ว อี เหี้ยโอ้ย คอมดาวไอ้เหี้ยโดนตัวเสือก นี่ว้าวกลับบ้านเลยนี่ ผมใช้วิธีการนี้บ่อยๆ หาจังหวะโจมตียากว่ะ เล่นเป็นสายมิลีก็ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยอุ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 ้ย เฮ้ยอันนี้เป็นฉากโจมตีอย่างแท้จริงเลย เมื่อกี้เราสามารถยืนอยู่ข้างในมันได้เลยฮะถ้าเป็นแบบเมื่อกี้เราสามารถเอา เซาเข็มตะดีเนี่ยไปจิ้มจากจีจ้วงแทงแม่งได้โอ้โอ้เนี่ยเอาเซาเข็มตะดีปรึ๊ด ไอ้เหี้ยมันเบาเลยเนี่ย เซาเข็มตะดีแม่งเบาเกิน เอ๊ะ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  bro bro calm down calm down เฮ้ยอันนี้ต้องเข้าไปปรึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด วุบนี่ไงเอ้ย ไม่ใช่แม่งกลับมาถ้ายังอ่านมันไม่ได้ก็ยากที่จะหลบนะ วืด ตีฟรีตีฟรีอีสปอร์ตตีฟรีสปอร์ต ใจสัต เรียบร้อย <sighs> โอเคเรามาค่อยๆดูของฮะโอเคมา นี่ฮะมัน drop Cosmic Communicator Summon a Dark Star Contact เป็นสัตว์เลี้ยงเหรอ อู้ เรา Summon Star Contact ตัวน้อยมายืนข้างเราด้วยเย็ดเคน่ารักอ่ะ น่ารักดีนะไม่เอ้ยเยี่ยมฉันจะตายปึ๊บ เขา drop เป็น Sky Mill แล้วก็มี Star Hook hook ที่ปล่อย4 hook ภายในครั้งเดียว เฮ้ยแต่แม่งไกลมาก น่าสนใจนะเนี่ยนะ โอเค มาแล้วมีอะไรอีก Stellar Signal ทำให้ mana ที่ได้จากการใช้ mana star คูณ2เอาไป craft ได้ด้วย เป็นอะไรวะเนี่ยStar by ครับโอ้อันนี้มันเป็นสายเวทแน่เลยดูได้ มี Sunplate Bar มีอะไรอีก Cosmic Cable อันนี้เป็นของสายเป็นของ Expert เพิ่มความ เขาว่าเพิ่มความสามารถของ hook ได้ อันนี้อ่ะลองก่อนนะ อันนี้คือไม่ใส่ ฟึบนี่ ถ้าใส่แล้วเป็นยังไง ไอ้เพิ่ม buff นี่ อ๋อเดี๋ยวนะ เขาหมายถึงเพิ่มความเร็วมั้งเนี่ย ดูท่าขออีกรอบ นี่อันนี้ช้าๆใช่ไหม พอใส่ไปปุ๊บ นี่ไงเพิ่มความเร็ว โอ้โห กูกลายเป็น Star Conduct ตัวเอง กูกลายเป็น Star Conduct ด้วยตัวเองก็ได้ ถ้าผมใช้อันเนี้ย boost ความเร็วแทน Hermit Boost ได้นะทำได้ทำได้ทำได้ ของดีว่ะ ต่อไปนะ Sunplate Bar ดูซิมีสายอะไรบ้าง มีชุดนะ ชุดนี่เป็น ชุดนี่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นสายอะไรแบบเขาไม่ได้ขึ้นตรงกับสายไหนเป็นพิเศษทำได้นะแต่ขาดดาว โอ้โห ดาวแม่งใช้เยอะมาก มีอะไรอีกครับ Ocean Sky โอ้โห อาวุธดาวดาวมี melee ด้วย Summon Blade from the Sky ถ้าเกิดว่าผมจะ no hit ไอ้เฮียเนี่ย คงไม่ใช่ชาตินี้หรือชาติหน้าแน่ น่าจะเป็น <laughs> แม่งยากนะ ยากจริงๆ เนี่ยดูดิ hook แม่งยังเร็วอะเร็วขนาดนี้ เย้เจ๊เดี๋ยวมาเช็คกันนี้ก่อนฮะ คือว่า ไอ้ไหนนะ ไอ้ผีอะอีผีอะ ขอหาไอ้ผีแบบ พอดีจะอีผี อีผีเขาจะขายหนังสือฮะ หนังสือที่คือเราฆ่าบอสไปเนี่ยเขาจะขายหนังสือของบอสตัวนั้น หนังสือจะให้พลังเราเป็นพลังอะไรก็ได้อะที่เขาอยากให้ นี่อย่างเช่นอันนี้ หนังสือของ Space Conduct มันไอ Star Conduct มันเขียนว่า ถ้าเราใช้ปุ๊บเนี่ย เราจะได้ defense เพิ่มขึ้นตอนเรา hook อยู่ ตอนเราเกาะ hook อะเออ ส่วนตอนนี้ทำอะไรได้ไหม ไม่น่าได้ สิ่งที่ทำได้ก็คือการไปเที่ยวคิมสันฮะ เอาไปเอาไหมล่ะ ได้ ไปกันเถอะนะ มากับฉันเราไปด้วยกัน ปึ๊บ จากนั้นก็สองลูกเล็กๆ เริ่มสงสัยตัวเองแล้วฮะ ว่ากูนั้น เป็นสาย melee หรือเป็นสาย grenade กันแน่ อืม อืมอืมเอาเอาดีไงนี่ไงเอาอีกดิมาดิมาดิมาดิ เดี๋ยว phase 2แล้วเราใช้ ไอ้ โยโย่อย่างแท้จริงแล้ว อุ้ยสัตว์กวนตีนนะ กวนตีนไว้กวนตีน เฮ้ยใช้ได้ดีใช้ได้ดี โยโย่เนี่ยเหมาะกับ Bane of Cthulhu ที่สุดในโลกแล้วแหละจริงๆนะเอ้ย no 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 ตายหาสักทีเดี๋ยวเฮียถือว่ากูไหวเออ แค่นั้นแหละ ยากอะไรวะ ไม่เข้าใจจริงๆค่อยๆไล่เก็บของอันนี้ใส่ไว้ในนี้ก็ได้เดี๋ยวอาจจะได้ใช้ ขอเช็คที่ Demon Altar ของมึงเนี่ยทำยังไงน่าจะเป็นของ mod หรือ FK นะเนี่ยโอเค ทำไม่ยากทำไม่ยาก ทุกอย่างเรามีอยู่แล้ว มาเปิดถุง ของที่ได้ก็ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ เหมือนเดิมเป๊ะเลย อู้ เราสามารถเอาน่าสนใจแล้วเนี่ยนะ แต่ว่าน่าจะไม่ใช่เร็วๆนี้มั้ง ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> ความว่างเปล่าไอ้กูสู้ความว่างเปล่าทำไมเนี่ย ตังค์นี้ก็เก็บไว้ ต่อไปเราก็ มาเช็คกันว่า คือถ้าผมเนี่ยเปิด multi ใช่ไหมเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันจะขาย light crystal ผมทำเหมือนครั้งเดิมๆก็ได้ผมจะซื้อ light crystal แล้วแบบเปิด multi แล้วเปิดแล้วซื้อ light crystal ขออนุญาตแล้วกันฮะ <laughs> เพราะว่าขี้เกียจจริงๆทำอย่างนี้มันก็ดูโกงแปลกๆนะแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย หลังจากสู้บอสสมองไอ้นี่จะขายดาวฮะเราต้องใช้ดาวเยอะ เราเห็นกันอยู่ มีงั้นเอาเริ่มจากอาวุธก่อนแค่อาวุธมันก็กินไป10แล้วว่าทำชุดไม่ไหวหรอกจริงๆนะอาวุธทำที่ไหนวะเนี่ย Sky Mill drop ให้พร้อมเลยขอบคุณครับพี่ Annoying เหรอ เฮ้ยกูทำอีกอันได้ไหมเนี่ยกูไม่ชอบเลย ขอเร่งมากทำอีกอันได้ไหม <laughs> คือรับไม่ได้ว่ะ Annoying เนี่ย เดี๋ยวยังไงเราก็ต้องฟาร์มใหม่อยู่ดีฮะไม่เป็นไร เอาให้มันดีที่สุดเท่าที่จะให้กูได้นะขอนะขอดีๆนะ กูขอดีๆ อ้าวทำไม่ได้อ๋อสกายมิว ขอดีๆนะขอดีๆขอดีๆยังโอเคยังนี่ฮะเป็นการเรียกมีดมาจากฟากฟ้า damage 20ก็แรงอยู่ อาจจะใช้ในหลายครั้งได้ แล้วว่ามันก็ทะลุกำแพงได้แค่นี้ก็โอเคแล้ว มากลางคืนอย่างนี้ ได้เวลา Star Contact แล้วปุ๊บได้ Crimson Altar มาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ วางได้เรื่อยๆด้วยวะขอบคุณครับสำหรับการอนุเคราะห์มาฮะเรามาลองเริ่ม ทำ forest กันดีกว่า ว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ผมต้องลองอันนี้นะ ลองใช้เส้นสายนี่ไหม เผื่อครั้งนี้เราต้องใช้ฮุกเยอะ กูเตรียมตัวเลย อุ้ยมันกระโดดว่ะโอเคไม่ได้แล้วล่ะคราวนี้เราพลาดท่าแล้ว ว่าเนี่ยมันแม่งโดดดักเลยอ่ะโคตรเชี่ย อุ้ย มันมีตัวนี้ด้วยเหรอ ไม่เห็นจำได้ อ๋อผมยิงมันพังแล้วมันก็ โอ้ ถ้ายิงแม่งพังแม่งเป็นปัญหามากกว่าเดิมอีกก็ได้นะนี่ผลของการทดลองคือควรจะใช้อันเดิมต่อไปใช่ไหม ควรจะใช้โยโย่ต่อไปสินะเข้าใจแล้ว โอเคผมว่าเรื่องนี้ไว้คลิปหน้าดีกว่าคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกัน